เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อในประเด็นเรื่องของสรุปข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการเผาในที่โล่งนะครับซึ่งเป็นการจัดทำและสรุปโดยกระทรวงมหาดไทยเราเคยพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับในเรื่องนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเผาในที่โล่งสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับอาจจะพิจารณาตราเทศบัญญัติสำหรับเทศบาลเนี่ยนะครับหรือข้อบัญญัตินะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบกับมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจตราเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติเพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ ในวงเล็บหนึ่งเนี่ยการดำเนินมาตรการตามกฎหมาย ถ้าเป็นกรณีของเทศบาลเนี่ยนะครับเทศบาลก็จะอาศัยอำนาจตามมาตรา หกสิบ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ประกอบกับมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในการจัดทำเทศบัญญัติเพื่อกำหนดให้การเผาในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยเป็นความผิดโดยโทษในเทศบัญญัตินั้นจะกำหนดโทษปรับผู้ละเมิดเทศบัญญัติไว้ด้วยก็ได้แต่ห้ามมิให้กำหนดเกินกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ในกรณีขององค์การบริหารส่วนตำบลก็อาศัยอำนาจตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประกอบกับมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในการจัดทำข้อบัญญัติเพื่อกำหนดให้การเผาในพื้นที่ที่กำหนดเป็นความผิดโดยข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลมิให้กำหนดโทษเกิน หนึ่งพัน บาทเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ในเรื่องของกฎหมายตรงนี้เนี่ยในกรณีเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะออกกฎหมายได้นั่นเองนะครับถ้าตามเนื้อหาตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะออกกฎหมายกำหนดความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเผาในพื้นที่ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการกำหนดโทษปรับเนี่ย ห้ามมิให้กำหนดโทษปรับเกินกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตเนี่ยก็สามารถที่จะออกกฎหมายมาบังคับตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาในวงเล็บที่สองเนี่ยในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ การกระทำอันเป็นการละเมิดเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับก็ถือเป็นความผิดอาญาที่มีโทษปรับเพียงสถานเดียวไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งผู้มีอำนาจเปรียบเทียบคดีละเมิดข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจเปรียบเทียบได้ตามนัยยะข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเปรียบเทียบและการสอบสวนคดีละเมิดข้อบัญญัติท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อสี่ ประกอบกับมาตรา สี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หรือมาตรา หกสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อผู้กระทำความผิดเนี่ยได้ชำระค่าปรับตามจำนวนที่ผู้มีอำนาจเปรียบเทียบกำหนดไว้ และไม่เกิน สามสิบ วันนับแต่วันทำการเปรียบเทียบคดีอาญาก็เป็นอันเลิกกันกรณีผู้กระทำความผิดไม่ยินยอมให้เปรียบเทียบคดีหรือไม่ชำระค่าปรับภายในกำหนดเวลา สามสิบ วันก็ให้ผู้มีอำนาจเปรียบเทียบปรับบันทึกถ้อยคำหรือเหตุที่ไม่ชำระค่าปรับไว้ในสำนวนการเปรียบเทียบแล้วส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองในเขตอำนาจดำเนินคดีต่อไปได้นะครับตามนัยยะข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเปรียบเทียบและการสอบสวนคดีละเมิดข้อบัญญัติท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ สิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีผู้ฝ่าฝืนกฎหมายของเทศบาลหรืออบต.เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมการเผาในที่โล่งนะครับก็สามารถดำเนินคดีอาญาได้โดยมีโทษปรับสถานเดียวไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับและเมื่อผู้กระทำความผิดได้ชำระค่าปรับแล้วเนี่ยก็ถือว่าคดีอาญาเป็นอันเลิกกันตามข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติเมื่อสักครู่นี้นะครับครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของการเผาในที่โล่งนะครับสำหรับในเรื่องนี้ก็มีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ